หลวงพ่อจรัญก็เคยเล่าเรื่องหนึ่งให้ฟังเป็นเรื่องราวที่เกี่ยวกับเปรต และหลายคนก็คงจะพอรู้คร่าวๆแล้วว่าเปรตเป็นยังไงนะมาจากอะไรแต่ทีนี้เรื่องนี้ค่อนข้างจะแปลกมากเลยครับ รองเท้านันยางรองเท้าไทยแท้ใส่มาตั้งแต่เด็กจนโต ต้องบอกไว้ก่อนนะว่าผมเป็นลูกศิษย์ของหลวงพ่อจรัญครับท่านก็เป็นสายวิปัสสนากรรมฐานสายปฏิบัติ หลวงพ่อท่านเล่าว่าทอดกฐินเป็นร้อยครั้งทอดผ้าป่าแบบไม่พักแต่ก็ยังตายไปเป็นเปรตได้เชื่อไหม อาตมาเคยเล่าเสมอว่ารักษาอุโบสถมาตั้ง30กว่าปีทอดกฐินเป็นร้อยครั้งทอดผ้าป่าแบบไม่พักเลยแต่ก็ตายไปยังเป็นเปรตได้ เพราะว่าจิตไม่ดีไม่แยกมันยังเกาะอยู่กับสมบัติด้วยอำนาจของโลภะ มันมีโมหะจริตอยู่ในจิตมากเกินไป นั่นก็คือคนแก่คนนี้แหละ คนแก่คนนี้อายุ80กว่าปีแล้วร่ำรวยเงินทองมากทีนี้ก็ได้แบ่งสมบัติให้กับลูกๆไปแล้วด้วยแต่ว่ารักลูกคนเล็กมากกว่าไงก็เลยแบ่งให้มากลูกชายคนโตก็ได้ไปไม่ค่อยเท่าไหร่ แต่ก็ไปสร้างฐานะเป็นเศรษฐีที่เชียงใหม่ได้ก็ยังดี สมบัติของแม่ให้ไปก็ยังอยู่ครบเลยลูกชายคนโตเนี่ย แต่ลูกคนเล็กนี่สิเป็นลูกสาวมีสามีแล้วก็นำไปเล่นการพนันนะพอแม่เห็นลูกสุดท้องกำลังจะลำบากก็ไปขอสมบัติลูกชายมาคืนด้วยอำนาจของโลภะ ลูกคนสุดท้องก็นำไปให้สามีเล่นการพนันหมดเหมือนเดิมแม่ก็เลยเสียใจจนตายไป ด้วยอำนาจกรรมจิตเศร้าหมองต้องไปนรกก่อน จนบัดนี้ก็ยังเป็นเปรตอยู่นะยังหาที่เกิดไม่ได้ต้องหมดเวรหมดกรรมจากเปรตเสียก่อนจึงจะไปเกิดบนสวรรค์เพราะว่าทอดกฐินไว้ตั้ง100 ครั้งน่ะทอดผ้าป่าไว้มากแต่ต้องไปเสวยกรรมที่ตนทำมาก่อน กรรมที่เอาไปเอาสมบัติลูกชายคืนให้ลูกคนสุดท้องและลูกคนสุดท้องก็นำไปให้สามีเล่นการพนันหมดนั่นล่ะ ที่ตรงนี้มันเป็นบาปจิตใจก็เกาะอยู่แยกรูปแยกนามไม่ได้เพราะว่าคนนี้ไม่เคยนั่งกรรมฐาน รู้ซึ้งซึ่งปัญญาแต่ทางโลกีก็เท่านั้นแถมมีโมหะจริตปิดบังปัญญาอยู่อีกปัญญาก็เลยไม่รู้ซึ้งแล้วเขาก็ตายไปนรกยังเป็นเปรตวิสัยอยู่ด้วยอำนาจของโลภะ ยังไปเที่ยวเข้าเขาอยู่นะยังไม่ได้ไปไหนอยู่เลยยังเป็นเปรต ทีนี้ในวัดอัมพวันก็จะมีพระอยู่ถึง 4-5 องค์ที่เป็นเปรตก็มารับส่วนบุญทุกวันพระ ท่านทั้งหลายจะเห็นหรือไม่ก็ไม่ทราบกันนะอาตมาถามว่า ยังไม่ไปเกิดกันอีกหรือ เขาตอบว่ายังครับผมยังไม่หมดกรรมแล้วก็เที่ยวมาขอทานอยู่ที่วัดนี้ล่ะมีหลวงตาเฟื่องเป็นต้นหลวงตาเฟื่องก็เป็นเปรตอยู่ แม้แต่พระก็ยังเป็นเปรตได้ มีอีกรูปหนึ่งชื่อหลวงตาเกาก็ยังอยู่ที่นี่ ถ้าวันพระนะก็โผล่มาทุกทีเลยอยู่ข้างโบสถ์โน่น มารับส่วนสังฆทานที่เขาทำกัน แล้วก็มาด้อมๆมองๆที่กุฏิกรรมฐาน ว่าคนไหนมีบุญวาสนาได้กรรมฐานก็เข้าไปขอเขา คนไหนค้าขายไม่ได้กำไรขาดทุนเขาก็ไม่ไปขอ คนที่ไร้บุญวาสนาเปรตก็ไม่เข้าไปขอบ้านนั้น เปรตก็เป็นอสูรประเภทขอทานสามารถเข้าได้ทุกบ้านเลย แต่ว่าเปรตเข้าโบสถ์ได้ไหม ก็ได้นะ แต่ว่าอสูรดุร้ายนะไม่สามารถที่จะเข้าได้ ถ้าเกิดว่าบ้านเรามีบุญมีกุศลมีเทวดารักษา อสุรกายยักษ์ร้ายต่างๆ อมนุษย์อะไรเนี่ยก็เข้าบ้านไม่ได้ ไม่ต้องไปหาเครื่องป้องกันอะไรหรอก ไม่ต้องเอาพระมาเขียนผ้ายัน ไม่ต้องหว่านทรายหรอกเขาไม่เข้ามา ถ้าเราสวดมนต์ไหว้พระทุกวันนะ มันเจริญกรรมฐานแผ่เมตตา พวกนี้เข้าบ้านเราไม่ได้ แต่ถ้าจะเข้ามาได้นะก็คือมีอยู่อย่างเดียวคือเปรต ประตูเปรตเนี่ยมันเป็นโลภะที่เป็นขอทานจะสามารถเข้าได้ทุกแห่งเลย ไปเที่ยวไหว้กราบขอบุญขอกุศล อย่างเรามาเจริญกรรมฐาน ปู่ย่าตายายที่ตายไปเป็นเปรตก็จะมาขอเลย ถ้าคนไหนได้ยินเสียงเปรตร้องก็คือญาติของคนนั้นนั่นแหละไม่ต้องไปกลัว ถ้าเราไม่ได้ยินคือไม่ใช่ญาติของเรา แต่ถ้าเกิดได้ยินขึ้นมานะ เตรียมแผ่ส่วนกุศลไว้เลย เป็นญาติของเรานั่นแหละ ร้องขึ้นมาก็คือต้องการขอส่วนบุญขอกุศลรีบแผ่ให้เลยนะ นั่นคือญาติของโยมเองมาตั้งแต่ชาติไหนก็ตามก็แล้วแต่ไม่ใช่ว่าตายไปแล้วไปสวรรค์ทุกคนนะ ขอฝากไว้ จากหลวงพ่อจรัญครับ ทีนี้บางท่านอาจจะสงสัยว่า เอ๊ะ นรกสวรรค์นี่มีจริงไหมนะ ผีมีจริงเหรอ ต้องบอกเลยครับว่าสมัยก่อนนี่ผมคือค่อนข้างห้าวเลยนะ ประมาณว่าไม่เชื่อแถมลบหลู่ ไม่กลัวผีด้วย ถึงขั้นนั้นเลยทีเดียวนะ ประมาณว่าไม่มีสติไม่เชื่อไม่อะไรเลยก็คืองมงายในอีกแบบหนึ่ง งมงายว่ายังไงมันก็ไม่มีหรอก แต่หลังจากนั้นมาเจอประมาณ3เหตุการณ์ใหญ่ๆที่ผมต้องยอมรับเลยว่า ผีมีจริง ก็แน่ล่ะ พอเจอแต่ละเหตุการณ์นี้ก็พยายามจะคิดในแบบที่ว่าปฏิเสธนะ มันไม่ใช่ผี ก็ดื้อเถียงกับตัวเองอยู่อย่างนั้นแหละ มันไม่ใช่ผีเว้ย มันไม่ใช่ผี เถียงไปเถียงมา พอเจอครบ3เหตุการณ์ โอเค ผีมีจริง รู้ละ แต่ก็เหมือนเดิมนะ รู้ว่ามีจริงแล้ว แต่ก็ยังไม่กลัวผีอยู่ดี รู้ว่าเป็นผีนั่นแหละ อันนี้ก็น่าจะเป็นวิจารณญาณส่วนบุคคลอะไรประมาณนี้แหละ เดี๋ยวเอาไว้เล่าทีหลังละกัน เพราะว่าแต่ละเรื่องนี่ก็ไม่ใช่ว่าเห็นด้วยตาอย่างเดียวนะ สัมผัสเลยครับ ถึงขั้นสัมผัส ก็ประมาณนี้ก่อน สวัสดีครับ